สวัสดีครับพบกันวันหยุดอีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ดินนะครับที่จังหวัดเชียงราย นะครับ ดูว่าที่ดินมูลค่า 65 ล้านบาทนะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวพาไปชมครับ นัดกับเจ้าของเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูที่ดินมูลค่า 65 ล้านที่ว่าเนี่ยนะครับ ว่า หน้าตาจะเป็นยังไงเจ้าของเป็นยังไงนะครับ ที่ที่ผมพูดถึงเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็กำลังเดินทางไป เดี๋ยวไปเก็บภาพมาให้ดู นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงสายๆนะครับ อากาศก็อุ่นขึ้นในช่วงเช้าๆนี่ก็จะอยู่ประมาณสัก 11 12 13 องศา ถือว่าหนาวมากนะครับ แต่พอสายๆมาก็ประมาณสัก 16 17 18 องศา อุ่นขึ้นมาแล้วครับ ที่อื่นบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาได้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ยาวไปจนถึง ข้างในนู่นนะครับ ถึงไฟฟ้าลิบๆเลยนะครับ3 ไร่ 1 งานข้างนี้ นะครับทั้งในส่วนของ ที่อยู่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นพ่อโสพลนะครับ ตัวจริง เจ้าของนะครับ ตัวแทน พ่ออธิบายให้ฟังหน่อยเป็นภาษาเหนือก็ได้ครับ
โอ้จะได้เดีย <laughs> เอาต้องพูดว่ากันเลยครับ
โอเคครับที่อยู่ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น เขาเรียกว่าบ้านเด่นห้าเนาะพ่อเนาะ
บ้าน
บ้านเด่นห้าแล้วก็
อยู่กลางเมือง
ถ้าไปทางซ้ายนู่นไปอันนี้เนาะ
ไอ้สิงห์ปาร์คฮะ
ไปสิงห์ปาร์คทางนู้นนะครับ
อันนี้ก็เข้าเขตเทศบาลเข้าในเมืองอันนี้ก็เขตเทศบาลนะจ๊ะ
อันนี้เป็นเขตเทศบาลเนี่ยทางขวาก็เป็นในเมืองจริงๆเราอยู่ตรงนี้ก็เป็นในเมืองอยู่แล้วนะครับ อยากให้พ่อบอกราคาชัดๆหน่อยครับพ่อราคาเท่าไหร่
65 ล้านนะฮะ
65 ล้านนะพ่อนะ
ครับ
โอเคครับถ้าต่อรองก็ต่อรองได้นิดหน่อย
ครับ
ต่อรองได้นิดหน่อยเนาะ
ครับ ครับครับ
โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะลงแผนที่ไว้ให้นะครับแล้วก็ลง ที่อยู่นะครับ โอเคอันนี้ที่ถ่ายให้ดูตอนนี้เนี่ย เป็นทางเข้าเมืองนะครับเราจะเห็นป้ายปตท.ลิบๆตัวโน้นนะครับ มีเซเว่นนะครับ มีร้านรักษาสัตว์มีโรงแรมนะครับแถวนี้ ความเจริญ เพียบนะครับทางนี้ก็จะไป สิงห์ปาร์คนะครับไร่สิงห์ ข้างหน้าเป็นแยก แม่ฟ้าหลวงนะครับถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะไปพวกโรงเรียนอนุบาล ฮ่องลี่โรงเรียนอนุบาล อำไพนะครับ ของกินเพียบครับแถวนี้ครับ ขนส่ง แล้วก็เข้าไปด้านใน นะครับที่ว่า หน้ากว้าง8 เมตรนะครับ ตึกนี้ก็ใช่นะฮะ อันนี้ใช่หมดเลย ครับ จริงอยู่ในนี่ก็
อยู่ในเมืองอะมัน
อยู่ในเมืองนี่ก็สบายดีนะเนาะ
มันยังว่านะกะ
ซ้อหากินซ้ออย่างก็จันง่ายนะฮะ
คนหนึ่งก็บางคนมี ใครได้สตังค์ไปแปลงบ้านไปลงทุนกันเนาะ
ครับโหนี่มัน
โอ้กันแล้วเขาแบ่งกันจะได้บ่แบ่งกัน
ป่ากลางเมือง
เขาว่าบ่ แบ่งอะขายยกมันตั้งได้
หายกไปเลยได้เนาะ
ง่ายดิ
นี่นะผมเดินมาถึงข้างในนี่นะครับ เห็นปากทางนะฮะ ถึงตรงนู้นนะครับที่3 ไร่กว่านะครับเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าทางยาว นะครับ ความสะดวกสบายครบครันแน่นอนครับอยู่ในเมือง นี่ครับ ล้อมรั้วรอบความชิดครับ ที่ดินแทบไม่ต้องถมเลยฮะเพราะว่ามันเป็นที่เนินด้วย นะครับ ตอนที่ผมถ่ายตอนนี้ประมาณสัก10 โมงกว่า นะครับ ถ้าใครอยากจะได้ที่ทางเหนือนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับอากาศดีๆบรรยากาศดีอย่างนี้ครับติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับติดต่อได้ทุกวันนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องวันหยุดนะครับผมวันนี้สำหรับผมกับทางพ่อโสพลก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ